ครับคุณเยี่ยมยุทธก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ผลก็มีการประกาศออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับผลการเลือกตั้งโดยเฉพาะในรัฐที่เป็นสมรภูมิ ล่าสุดก็มีการประกาศของรัฐแอริโซนาออกมาแล้วนะครับ ซึ่งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็แน่นอนนะครับคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งแบบทิ้งห่างคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตคามาลาแฮร์ริสโดยเฉพาะในรัฐสมรภูมิทั้งเจ็ดนะครับจากผลการนับคะแนนล่าสุดอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้าวันเลือกตั้งนะครับผลโพลจากแทบทุกสำนักชี้ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้จะเป็นไปอย่างสูสีคู่คี่ที่สุดครั้งหนึ่งรวมทั้งในรัฐสมรภูมิ หรือ Battleground State ที่จะเป็นตัวชี้ขาดผลการเลือกตั้ง แต่ผลการนับคะแนนชี้ว่าทรัมป์ได้รับชัยชนะในรัฐทั้งเจ็ดนะครับแล้วก็ได้รับเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งด้วยจำนวน สามร้อยสิบสอง กับ สองร้อยยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างห่างนะครับ โดยผลคะแนนล่าสุดที่รัฐแอริโซนาชี้ว่าทรัมป์ได้คะแนนเสียงมากกว่าแฮร์ริสถึง หกเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ยังเป็นผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ได้รับคะแนนเสียงรายบุคคลหรือ Popular Vote มากกว่าคู่แข่งนะครับ โดยคนสุดท้ายที่ทำได้ก็คืออดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช เมื่อปี สองพันสี่ นะครับ จนถึงขณะนี้นะครับ ทรัมป์ได้คะแนน Popular Vote ไปแล้ว เจ็ดสิบห้า ล้านเสียง ยังนับไม่เสร็จนะครับ แต่ก็มากกว่า สี่ ปีก่อนที่เขาได้ไป เจ็ดสิบสี่ ล้านเสียง ขณะที่แฮร์ริสได้ไป เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเสียง น้อยกว่าตอนที่ไบเดนได้รับชัยชนะเมื่อปี สองพันยี่สิบ ราว สิบ ล้านเสียงด้วยกันนะครับ ผล Exit Poll ชี้ว่าสตรีอเมริกันส่วนใหญ่เลือกแฮร์ริส ในขณะที่ผู้ชายส่วนใหญ่เลือกทรัมป์ คนมีการศึกษาสูงกว่าส่วนใหญ่เลือกแฮร์ริส แต่ผู้ที่ไม่จบระดับปริญญาตรีเลือกทรัมป์มากกว่า โดยปัจจุบันมีคนอเมริกันเกือบ สองในสาม ที่ไม่จบปริญญาตรีนะครับ ในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผิวดำและกลุ่มผู้มีเชื้อสายลาตินอเมริกา ซึ่งเคยเป็นฐานเสียงสำคัญของเดโมแครต ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ เทคะแนนให้ทรัมป์เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ กล่าวคือคนอเมริกันผิวดำลงคะแนนให้ทรัมป์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก สี่ ปีก่อนราว สอง เท่า ขณะที่ผู้มีเชื้อสายลาตินอเมริกาออกเสียงให้ทรัมป์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับ ทรัมป์จะปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด หลังจากที่เคยดำรงตำแหน่งนี้มาแล้วระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นประธานาธิบดีคนที่สองในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกัน ต่อจากโกลเวอร์คลีฟแลนด์ที่ได้กลับมาเป็นผู้นำสหรัฐหลังจากที่เว้นช่วงไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบแปด ปียังจะทำสถิติใหม่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่อายุมากที่สุดที่เข้ารับตำแหน่งด้วยนะครับ ทำเนียบขาวบอกนะครับบอกว่าทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีไบเดนที่ทำเนียบขาวในวันพุธนี้ในขณะที่เหลือเวลาอีกประมาณสองเดือนที่ไบเดนจะอยู่ในตำแหน่งก่อนที่จะถึงวันปฏิญาณตนของทรัมป์ โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับโดนัลด์ทรัมป์เคาะชื่อแรกของโผทีมงานสำหรับรัฐบาลใหม่ด้วยการประกาศชื่อซูซี่ไวส์เป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวซึ่งเธอจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำงานในตำแหน่งนี้ตามรายงานของ เอ พี นะครับ และในวันเสาร์ทรัมป์ก็บอกว่าอดีตผู้ที่เคยทำงานให้ตนในคณะรัฐมนตรีสมัยแรกสองคนคืออดีตรัฐมนตรีต่างประเทศไมค์พอมเพโอและอดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินิกกี้เฮลีย์นั้นจะไม่อยู่ในโผคณะทำงานชุดใหม่นี้นะครับ อดีตทูตอเมริกันประจำเยอรมนีริชาร์ดแกรเนลอยู่ในรายชื่อผู้ที่จะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่เช่นเดียวกับวุฒิสมาชิกรัฐฟลอริดามาโครูบิโอก็อยู่ในโผเช่นกัน โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์นะครับผู้เคยลงสมัครในฐานะ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะผู้สมัครอิสระจะเป็นผู้รณรงค์เขาเป็นผู้รณรงค์ต่อต้านการฉีดวัคซีนนะครับได้รับการคาดหมายว่าอาจจะอยู่ในรายชื่อรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของทรัมป์ด้วยโดยเขายืนยันกับสำนักข่าว เอ็น บี ซี เมื่อวันพุธนะครับว่าจะไม่ยกเลิกการฉีดวัคซีนในประเทศนี้แต่อย่างใด ส่วนอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในโลกอาจจะอยู่ในโผผู้ที่ดูแลหน่วยงานด้านการตรวจสอบงบประมาณของรัฐบาลกลางเช่นกันนะครับคุณเยี่ยมยุทธครับ